สวัสดีค่ะ พบกับเป็ดอีกแล้วนะคะ เป็ดบางไทรหัวใจพอเพียง ช่องนี้มีแต่คำว่าพอเพียงและประหยัด และวันนี้นะคะ ฝนตกหนักมาก ฝนตกก็คือช่วงของพายุเข้านะคะ พายุโนอึลนะคะ ก็กรมอุตุเขาบอกว่าจะเข้าตั้งแต่ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ กันยายน เพราะฉะนั้นฝนตกตกอย่างนี้คุณแม่บ้านค่ะ เรามาทำอุปกรณ์นะคะในการประหยัดในการประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเรานะคะ เอ่อสินค้าที่เราซื้อมาแล้วเราคิดว่ามันฟุ่มเฟือยนะคะ คือใช้มาหมดไปใช้มาหมดไปแต่เราจำเป็นที่ต้องซื้ออยู่เรื่อยๆ อย่างเช่นก็จะมีจำพวกน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า สบู่ นี่ก็คือสามสิ่งสำคัญในครัวเรือนนะคะ แต่วันนี้เป็ดก็จะมาแนะนำนะคะ ว่าเราสามารถประหยัดอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้คลิปแรกเราก็จะมาแนะนำเรื่องของการทำน้ำยาซักผ้านะคะ เวลาจะซักผ้าสักครั้งหนึ่งเราก็ต้องนู่นไปที่ร้านค้าร้านขายของชำนะคะ ไปซื้อผงซักฟอกตามใจยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ ผงซักฟอกเพื่อจะเอากลับมาที่บ้านมาซักผ้า แต่บางบ้านก็จะใช้เป็นน้ำยาซักผ้าอีกนะคะ วันนี้เป็ดก็จะมาแนะนำการทำน้ำยาซักผ้า ทำไมเป็ดถึงแนะนำให้เป็นตัวน้ำยาซักผ้านะคะ สมมุติว่าเราซักผงซักฟอกนะคะ ที่มันมีส่วนผสมของแป้ง แล้วล้างออกไม่หมดอย่างเงี้ย เขาก็ทิ้งคราบขาวนะคะ ดูง่ายๆอย่างเช่นผ้าที่มีสีเข้ม สีกรมท่า สีดำ สีน้ำตาล สมมุติว่าเราซักผงซักฟอกไปแล้วล้างน้ำไม่สะอาด เวลาไปตากแดดเสร็จแล้วมันจะทิ้งเป็นคราบขาวๆ เป็นทางขาวๆอยู่นะคะ ก็คือคราบแป้ง เพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาของแม่บ้านนะคะ เวลาซักแล้วล้างไม่สะอาด เปลืองน้ำอีกด้วย เป็ดก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้ลองมาทำ ลองมาทำนะคะ ของเอ่อน้ำยาซักผ้านะคะ น้ำยาซักผ้าก็จะเป็นส่วนผสมที่ประกอบไปด้วยน้ำนะคะ น้ำแล้วก็เอามาซักผ้า แล้วเวลาล้างก็จะประหยัดน้ำในการล้างได้อีกนะคะ ซึ่งน้ำยาซักผ้าก็ทำไม่ยาก แล้วหาซื้อวัสดุก็ง่ายมากนะคะ ถ้าบ้านเราอยู่ใกล้สกตนะคะ ก็ไปซื้อได้ที่นั่นหรือธกส เหมือนเป็ดนี่ก็จะไปซื้อหัวเชื้อมาจากที่สกตนะคะ นี่มีหน้าตาอย่างนี้นะคะ หนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุด หนึ่งชุดก็ราคาประมาณ สองร้อย บาทนะคะ หนึ่งชุดก็จะมาเป็นถุงอย่างนี้เลย นี่ก็คือหัวเชื้อนะคะ ซึ่งเราก็จะมาผสมแต่ละอย่างแต่ละอย่างตามขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าในส่วนผสมหนึ่งถุงนี้มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้แล้วเป็ดมั่นใจว่าทำได้อย่างแน่นอนนะคะสิ่งแรกที่เราจะเอาขึ้นมาก็คือเป็นตัวขจัดคราบนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ขจัดคราบนะคะ เป็น เอฟ ยี่สิบสี่ นะคะ บางยี่ห้อบางรุ่นก็จะเป็นน้ำมันปาล์ม เป็นไขมันปาล์มนะคะ บางรุ่นจะเป็นไขมันปาล์ม แต่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขจัดคราบเป็น เอฟ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะมีน้ำหนักประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ หนึ่ง กิโลกรัม หรือ หนึ่งพัน กรัม หนึ่งถุง แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวของ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ เป็นตัวขจัดคราบทำความสะอาดนะคะ เอ็น เจ็ดสิบ นี่ก็มีน้ำหนัก หนึ่ง กิโล หรือ หนึ่งพัน กรัมเหมือนกันค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวผงข้น ผงข้นที่นี้ก็คือเกลือนะคะ เขาจะให้มาประมาณ หนึ่งกิโล แต่ว่าเป็ดแนะนำนะคะ อย่าใช้ทั้งหมดนะคะ ใช้แค่ประมาณ เจ็ดร้อย กรัมนะคะ เกลือหรือผงข้นเนี่ยก็จะให้ความเข้มข้นหรือว่ามีความเหนียว ความเข้มข้น แต่ถ้าเกิดเราใช้ทั้งหมดทั้ง หนึ่งกิโลเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ ซึ่งเป็ดทำมาก็จะใช้ประมาณ เจ็ดร้อย กรัมนะคะ อีก สามร้อย กรัมก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวก็มาทำกิจกรรมในตัวอื่นได้นะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือฟองเส้นนะคะ นี่ฟองเส้น ตัวที่ทำให้เกิดฟองนะคะ ถ้าเราซักผ้าแล้วไม่มีฟองบางทีเราก็กังวลว่ามันจะสะอาดไม่สะอาดนะคะ ภาษาใต้ก็บอกหวังเวิร์ดว่ามันจะเกลี้ยงไม่เกลี้ยง วันนี้เราก็มีฟองเส้น ห่อละ หนึ่งร้อย กรัม เขาก็ให้มาสองห่ออย่างนี้ก็คือ สองร้อย กรัมนะคะ สำหรับฟองเส้น อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำหอม วันนี้เป็ดได้น้ำหอมกลิ่นเอเซนต์มานะคะ น้ำหอมก็คือเวลาเราซักผ้าเสร็จมันก็ต้องไปใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเพื่อเพิ่มความหอม แต่ในในน้ำยาซักผ้าเราก็จะมีตัวหัวน้ำหอมอยู่แล้วนะคะ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อย ซีซีนะคะ หลังจากนั้นก็สีเป็นสีผสมอาหาร สีเนี่ยเราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็จะให้เกิดความสวยงามเวลาเราทำน้ำยาเสร็จแล้วมันก็จะมีสีให้เราได้ดู แต่ถ้าเกิดไม่มีสีหรือไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่นี่ใส่ไปเถอะค่ะ เราซื้อมาแล้วใช้มันให้หมดเลยนะคะ หนึ่งชุดสองร้อยบาทเราก็ต้องใช้มันให้หมดนะคะ แต่ว่าพอเรามีส่วนผสมส่วนประกอบส่วนผสมในการทำน้ำยาล้างจานแล้วทำได้เลยหรือไม่อันนี้ยังนะคะ เราก็ต้องมีการเตรียมนะคะ อุปกรณ์ อย่างเช่นเราอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย เราก็ต้องมีการเตรียมอุปกรณ์มาให้เรียบร้อยก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมอย่างเช่น ฟองเส้นเราก็ต้องละลายนะคะ ละลายฟองเส้นในน้ำ ให้ความเป็นฟองเนี่ยที่เป็นเม็ดๆอย่างนี้นะคะ ละลายไปให้หมดก่อนนะคะ ห้ามเอาไปผสมอย่างนี้เลยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก็ผิดขั้นตอนแล้วก็จะเป็นเสียหายใช้ไม่ได้ ส่วนของสีก็ต้องไปละลายน้ำนะคะ แล้วก็ตัวเพิ่มความเข้มข้นก็คือเกลือ เราก็ต้องไปละลายน้ำเหมือนกัน แต่ทีนี้วิธีการละลายหรือปริมาณน้ำที่เราจะใช้ เราจะใช้ขนาดเท่าไหร่ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในครัวเรือนอย่างนี้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นอ่างกะละมังสแตนเลส กะละมังแรกให้เราเตรียมน้ำไว้ ห้า ลิตรนะคะ ห้า ลิตรไว้สำหรับละลายฟองเส้นนะคะ เนี่ยฟองเส้นของเราหนึ่งห่อ เดี๋ยวก็ไปละลายน้ำในกะละมังที่เราใส่น้ำไว้ ห้า ลิตรนะคะ หลังจากนั้นสี สีผสมอาหาร เราก็ไปละลายสีเนี่ยในกะละมังที่มีน้ำ ห้า ลิตรเหมือนกันนะคะ ส่วนผงข้นนะคะ ผงข้นขนาด หนึ่งพัน กรัมหรือ หนึ่ง กิโล เราก็มาละลายกับกะละมังที่เป็นอลูมิเนียมนะคะ เวลาเราละลายเนี่ยให้จำไว้นะคะ ใช้แค่ เจ็ดร้อย กรัมนะคะ อย่าใช้ทั้งหมด หนึ่ง กิโลนะคะ เจ็ดร้อย กรัมก็จะมีความเข้มข้นที่พอดีนะคะ ละลายในกะละมังนี้ แต่เกลือเนี่ย เดี๋ยวเวลาเราละลาย ต้องละลายน้ำขนาด สาม ลิตรนะคะ ฟองเส้นน้ำ ห้า ลิตร สีน้ำ ห้า ลิตร และ ตัวของผงข้นละลายในน้ำ สาม ลิตร เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมขั้นตอนกันเลยนะคะ แล้วก็จะได้มาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ปิด ค่ะ และหลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ ได้แก่ ของฟองเส้นนะคะ ฟองเส้นละลายในน้ำสะอาดนะคะ ห้ากิโล หนึ่งกะละมังนะคะ อันที่สองก็คือน้ำที่เราละลายสีผสมอาหารนะคะ เอาสีเนี่ยเราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่มันก็เพิ่มสีสันให้น้ำยาซักผ้าของเราก็สวยงามนะคะ ส่วนน้ำต่อไปนะคะก็คือเป็นน้ำผงข้นหรือว่าน้ำเกลือที่เราไปละลายนะคะ น้ำฟองเส้นเนี่ยใช้น้ำในการละลาย ห้า ลิตร น้ำที่ละลายสีผสมอาหารก็คือ ห้า ลิตร แต่น้ำที่ทำเป็นผงข้นหรือว่าผงเกลือนะคะ ละลายด้วยน้ำแค่ สาม ลิตรเท่านั้นนะคะ ห้ามถึง ห้า ลิตร แค่ สาม ลิตร และเกลือที่เขาให้มาน้ำหนัก หนึ่ง กิโลหรือ หนึ่งพัน กรัม เราใช้แค่ เจ็ดร้อย กรัมนะคะ ใช้แค่ เจ็ดร้อย กรัม อย่าใช้ทั้งหมด เพราะถ้าทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่เข้มนะคะ ส่วนที่เหลือ สามร้อย กรัม เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมในเรื่องของลดรายจ่ายในอีกตัวหนึ่งนะคะ วันนี้เราทำน้ำยาซักผ้ากันไปก่อน เมื่อเราเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้ว ที่สำคัญนะคะ อุปกรณ์ที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ ถังสำหรับผสมนะคะ ถังที่เป็ดใช้ในวันนี้ก็จะเป็นถังขนาด สิบแปด ลิตรนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้เป็นถังก้นเรียบนะคะ ก้นเรียบอย่างนี้ เป็นถังสีอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าก้นของเขาก็คือให้เรียบนะคะ ถ้ามีเป็น เป็นรอนเราอาจจะกวนส่วนผสมเนี่ยลำบากนิดนึง แต่ถ้าเป็นก้นเรียบเราก็สามารถผสมได้ง่าย แล้วก็แนะนำว่าเป็นถังขนาด สิบแปด ลิตรนะคะ แล้วก็ไม้กวนขนาดพอเหมาะมือหนึ่งอันนะคะ จะเป็นไม้ไผ่อย่างนี้ก็ได้ เป็นไม้จริงก็ได้ หรือว่าเป็นท่อ พี วี ซี ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นท่อ พี วี ซี เราก็ใช้ตัวฝาปิดปิดข้างล่างซะเพื่อไม่ให้น้ำยาเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในปลายท่อนะคะ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการผสมนะคะ หลังจากเราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วทีนี้เราจะลงมือทำกันเลยนะคะ อันแรกเราก็ใช้ตัว เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ นี่คือตัวขจัดคราบ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ ขนาด หนึ่ง กิโลนะคะ หนึ่ง กิโลก็คือ หนึ่งพัน กรัม แล้วก็ใส่ลงไปในถังนะคะ ให้สังเกตว่าตัว เอ็น เจ็ดสิบ ตอนแรกที่เรายังไม่ได้กวนเนี่ยมันจะมีสีขาวขุ่นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องกวนเพื่อให้มัน แตกตัวนะคะ ตัดแล้วก็ใส่ลงไปในถังเลยนะคะ ใส่ทีเดียวหมดเลยนะคะ ทั้งหนึ่ง หนึ่งกิโลกรัมใส่ลงไปในถัง แต่ถ้าเกิดใครที่มีครอบครัวเล็กๆ แล้วก็ทำครั้งละไม่เยอะ ก็สามารถลดสัดส่วนลงได้นะคะ อย่างเช่น ขนาด หนึ่งกิโลกรัมเนี่ย เราอาจจะใช้แค่ หนึ่งร้อย กรัมผสมพอได้ใช้แต่ละครั้งนะคะ แต่ถ้าเป็นครอบครัวแล้ว ก็แนะนำให้ผสมทีเดียวหมดทั้งชุดไปเลยนะคะ แล้วก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้นานนะคะ แล้วก็เราเวลาทำไว้เยอะ เวลาเก็บไว้นานเขาก็จะถามกันว่ามันเสียไหม จริงๆก็ไม่เสียนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำยากันเสียใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราใส่ลงไปในถังเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็กวนนะคะ ทำการกวน นะคะ วิธีการกวนนะคะ เทคนิคก็คือจำไว้อย่างหนึ่ง ถ้าเราเริ่มต้นกวนเนี่ย เรากวนไปด้านขวา เราก็วนขวาตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งจบ แต่ก็ถ้าเราเริ่มต้นด้วยซ้าย เราก็วนไปทางซ้ายตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ส่วนความเร็ว อันนี้ไม่ต้องเร็วมากนะคะ เอาแบบพอดีพอดี แต่ก็อย่าช้าจนกระทั่งเดี๋ยวมันจะหลับนะคะ ไม่ใช่อะไร เราก็กวนไปเรื่อยๆ เวลากวนแนะนำว่าให้กวน ตั้งแต่ตรงกลางแล้ววนออกไปด้านข้างนะคะ กวนเป็นวงกลมไปเรื่อยๆ กวนรอบข้างๆ แล้วก็เข้ามาตรงกลางนะคะ เพื่อให้มันทั่วกันนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อเราใส่ตัว เอ็น เจ็ดสิบ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กวนนะคะ วิธีการกวนก็คือเริ่มด้านขวา ก็จะกวนขวาไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเราเริ่มด้านซ้าย เราก็ต้องกวนด้านซ้ายไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เป็ดก็เริ่มวนขวานะคะ กวนขวาไปเรื่อยๆ แล้วเวลากวนก็ไม่ต้องรีบนะคะ กวนเรื่อยๆ วิธีการกวนก็คือ กวนตั้งแต่ขอบถังนะคะ ด้านข้าง แล้วก็วนเข้ามาตรงกลางนะคะ แล้วตรงกลางเสร็จแล้วก็วนออกข้างนอก เหมือน เหมือนรูปก้นหอยนะคะ กวนไปเรื่อยๆ ตอนแรกที่เรายังไม่กวนนะคะ น้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ เนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวขุ่นนะคะ เรากวนจนกระทั่งเป็นครีมนะคะ เป็นครีมขาวเหมือนกับวิปครีมในขนมเค้กเลยนะคะ เราก็กวนไปเรื่อย นี่ก็เป็ดกวนมาสักระยะหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นสีขาว เดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นสีขาววิปครีมนี่มันเป็นยังไง มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สีขาวสะอาดนะคะ แล้วก็ไม่ย้อยนะคะ ไม่ย้อย ไม่หยดย้อย กวนจนกระทั่งเป็นสีขาวครีมขึ้นฟูอย่างนี้นะคะ พอกวนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ เอ็น เจ็ดสิบ แต่เรามีเทคนิคอย่างหนึ่ง ถ้าเราใส่ เอ็น เจ็ดสิบ แล้วกวนเลยนะคะ มันจะทำให้มัน มัน มันเหนียวแล้วมันกวนไม่ไปนะคะ เป็ดแนะนำให้ใส่น้ำสีลงไปก่อนนิดนึงนะคะ ใส่น้ำสีลงไปนิดนึงเพื่อป้องกันการจับตัวเป็นก้อนนะคะ ใส่แล้วก็กวนนะคะ ใส่แล้วก็กวนนิดนึงนะคะ เวลากวนเนี่ยพยายามที่อย่าทิ้งไม้นะคะ อย่า อย่าปล่อยไม้ไว้นานนะคะ ก็ต้องกวนอย่างต่อเนื่อง นะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยมันเข้ากันได้ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดเรากวนแล้วเราทิ้ง ทิ้งไม้ทิ้งถังหายไปครึ่งชั่วโมงกลับมานี่เสียหายเลยนะคะ ใช้ไม่ได้ เมื่อเรากวนน้ำยานะ อ่า น้ำสีนะคะ กับตัว เอ็น เจ็ดสิบ ให้มันแตกตัวเรียบร้อย แล้วก็ใส่ตัวขจัดคราบก็คือ เอฟ ยี่สิบสี่ นะคะ แต่ถ้าเกิดไปซื้อบางรุ่นแล้วมันเป็น เอ่อ เป็นข้นขาวๆ อันนั้นก็คือเป็นไขมันปาล์มไม่ต้องตกใจนะคะ ก็มีสรรพคุณใช้ได้เหมือนกันค่ะ ก็ใส่จำนวน หนึ่ง ลิตร หรือ หนึ่งพัน กรัม ใส่ลงไปในถังนะคะ บีบออกมาให้หมดเลยนะคะ ใส่ลงไปในถังแล้วก็กวนต่อนะคะ กวนอย่างต่อเนื่อง เป็นเริ่มวนขวาไปก็ฝาตลอดเลยนะคะ อย่าให้ส่วนผสมมันซ้ายทีขวาทีแล้วมันก็เวียนหัวนะคะ กวนไปเรื่อยๆ กวนจนกระทั่งตัว เอ็น เจ็ดสิบ ที่มันเป็นสีขาวครีมนะคะ ผสมกับตัว เอฟ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน กวนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ การทำน้ำยาซักผ้าเนี่ย ข้อดีของเขาเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ประหยัดง่ายๆ สอง มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ไปอยู่บ้านแล้วอยู่ไม่ได้อยู่แบบเฉยๆนะคะ อยู่ท่ามกลางพายุโนอึลซะด้วยนะคะ นี่ฝนตกเราก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ เป็นการประหยัดใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และที่สำคัญเดี๋ยวเราจะสามารถต่อยอดไปสู่รายได้ได้ด้วยนะคะ ปรัชญาของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านก็ได้สั่งสอนไว้ว่าให้พวกเราใช้ชีวิตอย่างประหยัดนะคะ ประหยัด ให้ลดรายจ่ายนะคะ เหลือกินเหลือใช้เหลือจ่าย เราก็สามารถนำไปจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ได้อีกด้วย อย่างเช่นน้ำยาซักผ้าอย่างนี้ถ้าเกิดเราทำแล้วใช้ไม่หมด เราก็บรรจุขวดนะคะ เพื่อจำหน่ายนะคะ เป็นรายได้กับครอบครัวได้ด้วยเมื่อตัว เอ็น เจ็ดสิบ กับ เอฟ ยี่สิบสี่ เข้ากันแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำนะ น้ำฟองนะคะ ใส่น้ำฟองลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ประมาณ สองลิตรครึ่ง แล้วก็ทำการกวนส่วนผสมนะคะ ทุกอย่างเราต้องใส่ในถังนี้กวนเหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่ามันต้องมีขั้นตอนระยะเวลาการใส่นะคะ ใส่ทีเดียวเลยอ่ะมันไม่ได้นะคะ มันก็จะผิดสูตรผิดส่วนผสมไป ผลที่ได้มันก็จะไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดเราใส่ตามขั้นตอน ผลที่ได้มันก็จะดีแล้วก็ออกมาน่าใช้นะคะ กวนไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นไปก็จะเติมน้ำสีอีกครึ่งหนึ่งนะคะ เติมครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วต่อด้วยน้ำผงข้น น้ำผงข้นก็คือน้ำเกลือนะคะ ทุกอย่างที่เป็ดให้ละลายนะคะ ต้องให้ละลายหมดจริงๆ ส่วนน้ำผงข้นหรือน้ำเกลือใส่ลงไปลิตรครึ่งนะคะ หรือว่าครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ทำการกวนนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ การเตรียมแล้วก็ทำเนี่ยขั้นตอนในการทำน้ำยาซักผ้าหนึ่งถังก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมด แล้วก็ลงมือกวนนะคะ จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที เมื่อส่วนผสมเริ่มเข้ากันนะคะ เราก็จะเติมส่วนที่เหลือทั้งหมดนะคะ ก็จะเริ่มมีฟองแล้วก็จะมีความเหนียวนะคะ เมื่อทุกอย่างเริ่มเข้ากันนะคะ เราก็เติมน้ำหอมนะ น้ำหอม หนึ่งร้อย ซีซี วันนี้เราก็จะใช้กลิ่นเอเซนส์นะคะ ข้อดีของการทำน้ำยาซักผ้าสูตรนี้ก็คือเราจะช่วยประหยัดในเรื่องของน้ำยาปรับผ้านุ่มไปหนึ่งตัวนะคะ เพราะว่าน้ำยาซักผ้าที่ทำขึ้นมาเองอย่างนี้นะคะ เวลาซักเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ตากแดดนะคะ ผ้าจะไม่แข็งไม่กระด้างนะคะ ไม่แข็งไม่กระด้าง และที่สำคัญเขาก็จะมีกลิ่นหอมอยู่แล้ว หลังจากนั้นเป็ดก็จะเติมส่วนผสมทั้งหมดลงไปในถังเลยนะคะ อันนี้เราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ทำง่ายนิดเดียวนะคะ ทำง่าย ทำไม่ยากนะคะ เราจะใส่ส่วนผสมที่เหลือทั้งหมดลงไปในถังนะคะ เกือบเต็มถังแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เกือบเต็มถังแล้ว เราก็กวนทั้งหมด กวนไปเรื่อยๆนะคะ กวนให้เขาเข้ากัน ทีนี้เวลาส่วนผสมเนี่ย เวลาเราใส่ไปหมดแล้วนะคะ วิธีการกวน อย่ากวนเฉพาะก้นถังนะคะ ทีนี้เราต้องพาขึ้นมากวนข้างบนด้วยนะคะ วิธีการกวนก็คือกวนให้ทั่วก้นถังนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆยกไม้กวนแล้วก็กวนด้านข้างถังมานะคะ กวนมาถึงบริเวณเกือบปากถังนะคะ คือถึงขอบของฟองที่เรามี แล้วก็กวนลงไปข้างล่างเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็กวนที่ก้นถัง เนี่ยเป็ดแนะนำว่าให้ใช้ถังก้นเรียบนะคะ เพราะมันจะกวนง่าย กวนง่ายแล้วส่วนผสมมันก็จะเข้ากันได้ดีด้วยนะคะ กวนก้นถังขึ้นขอบนะคะ ขึ้นขอบถังข้างล่าง และขึ้นขอบถังข้างบนนะคะ กวนขึ้นมาแล้วก็กวนลงข้างล่าง ลองไปทำดูนะคะ ทำไม่ยาก ทุกคนทำได้นะคะ ทำได้หมดเลย เป็ดเคยไปแนะนำผู้พิการนะคะ ผู้พิการทางสายตา เขาก็ยังทำได้นะคะ แล้วก็ทำได้ดีมากนะคะ นี่พอเรากวนไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็คือจะเริ่มจะเป็นฟองนะคะ น้ำเขาก็จะไม่เหลวมาก นี่ความเข้มข้นนี่เกิดจากผงข้นหรือว่าเกลือนะคะ ที่สำคัญกลิ่นหอมมากๆนะคะ แล้วก็กวนไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเนี่ยมันเข้ากันได้ดีนะคะ วิธีการดูว่าเข้ากันได้ดีหรือยังมันก็จะไม่มีก้อน มันจะไม่มีก้อน เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ สีขาวๆอย่างนี้คงเหลืออยู่นะคะ อยากให้ทุกคนไปลองทำดูทำง่ายๆทำไม่ยากแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือใช้เวลาในการทำเนี่ยแป๊บเดียวเองนะคะ สามารถทำได้แล้วนะคะ นี่ก็คือน้ำยาซักผ้านะคะ ทุกคนสามารถทำได้หมด แล้วก็เวลาเราไปซื้อนะคะ ก็จะมีฉลากอยู่ในถุงนะคะ ถ้าเกิดจำไม่ได้ว่าเป็ดบอกว่ามีอะไรบ้าง ในถุงที่เราไปซื้อมาจากสกตหรือธกสนะคะ เขาจะมีฉลากไว้ในนี้ บอกเราไว้หมดแล้วนะคะว่าน้ำยาหนึ่งชุดสามารถทำได้กี่ลิตรนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นอะไรบ้าง วันนี้เป็ดที่แนะนำไปก็จะมีส่วนผสมอยู่ ผสมเสร็จเรียบร้อยประมาณ สิบแปด ลิตรนะคะ สิบแปด ลิตร บาง บางฉลากก็จะมีบอกว่า สิบห้า ลิตรบ้าง ยี่สิบ ลิตรบ้างนะคะ วันนี้เป็ดก็จะทำทั้งหมด สิบแปด ลิตรนะคะ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอาไปใช้ ทีนี้ปัญหาก็คือใช้ไม่หมดนะคะ ใช้ไปหนึ่งเดือนแล้วสองเดือนไม่หมด เอ๊ะจะทำยังไงดี เราก็ไปหาขวดพลาสติกนะคะ ขวดน้ำเลยก็ได้ ตัดฉลากออกซะนะคะ แล้วก็ใส่ขวด แล้วก็จำหน่าย ขวดละ ยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า บาทก็ได้ ขายได้หมดเลยนะคะ สามารถทำรายได้ให้กับเรานะคะ ไม่ต้องเอากำไรเยอะ เอาแค่ว่าเราสามารถขาย แล้วก็สามารถไปแลกกับตัวชุดผสมที่จะทำใหม่มาใช้ แค่นั้นก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียเก๋ๆนะคะ อาจจะไปซื้อขวดพลาสติกนะคะ ขวดใหม่ แล้วก็ทำโลโก้ ทำสติกเกอร์ที่เป็นของเราเอง หลังจากนั้นก็วางจำหน่ายตามตลาดนัดอะไรก็ได้ หรือที่บ้านก็ได้นะคะ ตรงนี้ทุกคนก็สามารถใช้บ้านตัวเองเป็นหน้าร้านได้แล้วนะคะ ที่ส่วนผสมที่เขาให้มาก็จะมีหมดเรียบร้อย แต่ว่าสูตรของเป็ดก็จะมีเทคนิคนิดเดียวนะคะ จำเป็นง่ายก็คือส่วนของผงข้นหรือผงเกลือที่เขาให้มาหนึ่งกิโล เป็ดแนะนำให้ใช้แค่เจ็ดร้อยกรัมเพื่อความเข้มข้นนะคะ เพื่อความเข้มข้น หลังจากนั้นในส่วนของปริมาณเราจะเติมน้ำเพิ่มอีกก็ได้ หรือจะเอาแค่นี้ก็ได้นะคะ นี่คือวิธีการลดรายจ่ายง่ายๆ อยากให้ทุกคนมีน้ำยาซักผ้าไว้ใช้เองที่บ้าน ให้เราได้มีน้ำยาซักผ้าใช้ที่บ้านเพื่อการประหยัดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเราคิดพัฒนาต่อยอด มันก็จะเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งได้ด้วยนะคะ วันนี้เป็ดก็ขอให้ทุกคนลองไปทำดูนะคะ ทำได้ทำไม่ยาก แต่ถ้าดูแล้วชอบและคิดว่าทำได้แน่ๆ ก็ช่วยกดกระดิ่งกดติดตามให้เป็ดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเป็ดในการที่จะคิดทำคลิปนะคะ ในการลดรายจ่ายนะคะ ทั้งน้ำยาตัวอื่นๆ แล้วก็วิธีการพัฒนาต่อยอด ลดปัญหาโรค หรือลดต้นทุนในการผลิตพืชชนิดอื่นๆได้อีก ช่วยกดกระดิ่ง กดแชร์ กดติดตามให้เป็ดด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ